และอีกอย่างหนึ่งก็โยมบางทีนี่ อย่างโน้นใครไม่รู้นั่งข้างหลัง เอาหมวกแดงใส่หัว อย่าสวมหมวก บนศาลาอย่างนี้เลย เขาไม่นิยม แล้วก็มันมีตัวอย่างมาแล้วนะ เช่น เมื่อสมัย ก่อนพุทธกาลนานมาแล้ว นี่ยกตัวอย่างให้ดูสักอย่างหนึ่ง ในอดีตชาติของพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารเนี่ย อดีตชาติของท่าน ก็เป็นใหญ่เป็นโต จะไปไหนมาไหนก็ สวมรองเท้า ตามแบบตามธรรมเนียมของกษัตริย์ นะเป็นกษัตริย์ สวมรองเท้า ก็เดินไปชื่นชมเจดีย์ ไปเดินรอบๆเจดีย์เขาเรียกว่าอุปจาระแปลว่าไปใกล้เจดีย์ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ หรือในบริเวณที่มี พระพุทธรูป รูปเปรียบของพระพุทธเจ้าตั้งอยู่ เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ ดูเหมือนไม่มีอะไร ไปก็ไปเดินเขามีเสื่อลำแพนปูเอาไว้ ให้พระท่านมาท่านได้นั่ง ตัวเองก็เดินย่ำไปธรรมดา เขาเรียกว่าไปใกล้ พื้นที่ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ในพระมหาเจดีย์ หรือไปใกล้ ที่ประดิษฐานพระพุทธรูป รูปเปรียบของพระพุทธเจ้า อย่างนี้เป็นต้น ผล มาเกิดในภพชาติ ที่เป็นพระเจ้าพิมพิสารเป็นพระมหากษัตริย์นะโยม ตอนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ในตอนนั้นยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ก็ได้พบกันนะกับพระมหาโพธิสัตว์ พระมหาโพธิสัตว์เจ้าของเราก็มีบุคลิกที่ดี พระเจ้าพิมพิสารก็ ถึงกับ ทูลเชิญให้อยู่ด้วยกันเนอะ แต่พระพุทธเจ้าไม่อยู่ เสด็จจาริกไปบำเพ็ญ สมณธรรมจนตรัสรู้เป็นพุทธเจ้า เมื่อตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าแล้ว ภายหลัง ได้มีโอกาสไปโปรดพระเจ้าพิมพิสาร เล่าลัดตัดความ พระเจ้าพิมพิสารสำเร็จ คุณธรรมเป็นพระโสดาบันบุคคล แม่แต่ไอ้ลูกมันสุดสุดๆเลยไอ้ลูกทรพี อยากจะแย่งบัลลังก์จาก พระราชบิดา เพราะถูก บุคคลอื่นพระ เทวทัตนี่แหละ ยุแย่ นั่นแหละชื่อพระเจ้าอาชาติศัตรู เป็นพระราชโอรสนะ ของพระเจ้าพิมพิสาร นั่นแหละคิดจะแย่งบัลลังก์ หาวิธีทำยังไงอ่ะ เอาให้ตายเลย โอ้ จับไปขังเลยนะ จับไปขัง ทรมาน ขังเท่านั้นไม่พอนะ ไม่ตายสักทีเอามีดไปกรีดเท้า เนี่ยกรีดนิ้วเนี่ยอย่างนี้ เท่านั้นไม่พอ เกลือราดอีกต่างหาก อดข้าวก็อด โอ้พระมเหสี ทนดูไม่ไหวอดก็อด ใครไปช่วยเดี๋ยวจะโดนฆ่าอีกต่างหาก พระมารดาของ พระเจ้าอาชาติศัตรูเองเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไง เอาอาหารเนี่ยละเลงใส่ตัวเองเนี่ย แล้วก็ห่อไปว่าไปเยี่ยม พระราชบิดาก็ไปเปิดให้ เลียอาหารบนตัว เท่านี้ แต่ว่าโดนกรีดเนี่ย อันนี้ แล้วลงท้ายพระเจ้า พิมพิสารนะถึงกับสวรรคตนะ สุดท้ายสวรรคต แต่ว่าด้วยใจ ยังมี ความผูกพันอยู่กับ ท้าว เวสสวรรณนะ กับท้าวเวสสวรรณ เป็นยักษ์นะ อยากไปเกิดกับท่าน เป็นพระโสดาบันเลยไปเกิดเป็น ยักษ์เป็นลูกน้องเป็น คอย ช่วยเหลือดูแลเหมือนกับเป็นเลขาของ ท้าวเวสสวรรณชื่ออะไร ชนะวาสภะ ชนะวาสภะ ยักโคเทวปุตโต นั่นแหละ ยักโคก็เป็นวัดและเป็นยักษ์ เทวปุตโตก็ยังเป็นยักษ์ประเภทเป็น เทพบุตร เนี่ยด้วยวิบากกรรมคือเมื่อตอนที่ ชาติก่อนเนี่ยเคยไปเดิน จะไป ชื่นชมไปอะไรก็แล้วแต่ละพระมหาเจดีย์ เขาปูเสื่อลำแพนเอาไว้รอบๆเพื่อให้พระไปนั่ง นั่งภาวนานั่งสวดมนต์อะไรก็แล้วแต่ตัวเองก็ไปเดินใส่รองเท้ารองพระบาทไปเดินเท่านี้เอง หมดเลย ถูกทรมาน เพราะฉะนั้นอันนี้โยมเข้าใจนะ บางคนไม่รู้ก็โพกผ้ามาก็มี บางคนยังหนักก็ไปกันในสวมหมวก เนี่ย ชาติต่อไปหัวล้าน เม่งเลยละแต่เนี้ย ผมไม่งอก ด้วยวิบาก เรื่องเล็กๆน้อยๆนี่เล่าให้ฟัง วิบากกรรม เพราะฉะนั้นเข้ามาในสถานที่ ที่มีพระพุทธเจ้า รูปเปรียบพระพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ก็ดีมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ก็ดี มีที่ เป็นที่แสดงธรรมนี่อย่างนี้ที่แสดงธรรม แปลว่าเป็นที่ประดิษฐานพระรัตนตรัยคือพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะ นี่แหละ คนไม่รู้หรอก วิบากกรรมอื้อเลย เพราะฉะนั้นโยมเอ้ยเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็มาที่นี่ได้ยินได้ฟัง ประเดี๋ยวบางทีนี่ อย่างอาจารย์เนี่ย ท่านอาจารย์ ด็อกเตอร์พระมหา กังวาน อาจารย์ใหญ่ฝ่ายฝึกอบรม และก็คณะ พระวิทยากรที่มามีความรู้ทั้งนั้น เดี๋ยวท่านคงจะเล่า ชาดกให้ฟังบ้างนิทานชาดก อะไรจะได้รู้ว่า กฎแห่งกรรมหรือวิบากกรรมมีอะไรที่เรา นึกไม่ถึงแล้วก็ จะได้หลีกเลี่ยงนะมีโอกาสก็เล่าให้โยมฟังบ้างนะ อย่างนี้เป็นต้นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ดูไม่สำคัญแต่มันสำคัญ เรามาวัดเรา ให้รู้ว่ามีความสำคัญแล้วก็พากันสำรวม ในการใช้สอยทรัพย์ไม่ว่าที่นอนหมอนมุ้ง ดูให้ดี ดูทำให้เรียบร้อยดีงาม มันจะได้ใช้ต่อไป อย่างนี้เป็นต้นนะ เอาละ หลวงป๋าหลวงตาเล่าให้ฟัง เพื่อเป็นเครื่องประดับความรู้ว่าเรามาเราทำแต่ความดีให้เรารู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วแต่คนภายนอกรู้ไม่มาก เรารู้มากกว่า เราก็ป้องกันตัวเราได้มากกว่า เราทำดีได้มากกว่า ความดีทั้งหลายนี่ไม่ไปไหนนะมันอยู่ที่กลางใจโยมนั่นแหละ อยู่ที่ธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้คือใจที่บริสุทธิ์ มันอยู่นั่นแหละแก่กล้าเป็นบารมี เป็นอุปบารมีเป็นปรมัตถบารมีใครขโมยเอาไปไม่ได้เป็นโลกุตรทรัพย์ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ จะตายก็แค่เบญจขันธ์ ตัวเองนั่นแต่บุญบาป ไม่ตายตาม สะสม บาปก็สะสมเป็นอาสวะ เป็นอนุสัย นี่กิเลสตัณหาอุปาทานบุญก็สะสมเป็นบารมีคุณความดีอย่างยิ่งยวด แก่กล้าเป็นอุปบารมีปรมัตถบารมี รีบทำซะ รีบทำซะ คนเรามันตายเมื่อไหร่ไม่รู้เรื่อง อย่างนี้เป็นต้น นี่หลวงตาก็แก่แล้ว ก็เลยเล่าให้ฟัง แล้วก็สังขารมันก็ชักจะเอาเรื่องแหละต่อไปเนี่ย เดี๋ยวไอ้โน่นเดี๋ยวไอ้นี่เชียว เหมือนไอ้เกวียนเนี่ย เดี๋ยวไอ้โน่นหักไอ้นี่ขาด ซ่อมไปก็ ไอ้เครื่องซ่อมมันก็ไม่เหมือนเก่า มันก็พังไปเดี๋ยวมันก็พังจนได้แหละ ถ้าอยู่เราก็รีบเร่งทำความดีขวนขวายทำความดีนะ อย่าลังเลสงสัยโอเคนะขอบคุณทุกท่านเจริญสุขเจริญพรตอนนี้